หลังใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ เวลากลับบ้านต้องดูแลตัวเองยังไง วันนี้มีคำแนะนำสำคัญมาบอกค่ะ ในช่วง 3 วันแรกเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ จะเน้นจำกัดกิจกรรม จะให้แขนเนี่ยแนบชิดลำตัว แล้วก็ห้ามขยับแขนอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อป้องกันอะไร เพื่อป้องกันสายหลุดนั่นเองค่ะ หลายคนเนี่ยสงสัยหลังจากที่ใส่เครื่องไปแล้วเนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านได้หรือเปล่า หรือว่าเล่นโทรศัพท์ได้หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยสามารถใช้ได้ แต่ท่านเนี่ยควรที่จะเช็คว่ามีไฟฟ้ารั่วหรือเปล่า ในการเล่นโทรศัพท์แนะนำว่าควรที่จะเล่นด้านตรงข้ามของการใส่เครื่องนะคะ เพื่อไม่ให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไปรบกวนค่ะ และที่สำคัญนะคะ งดใส่โทรศัพท์บริเวณกระเป๋าที่มีเครื่องอยู่เพื่อป้องกันการรบกวนของกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ ในส่วนของการดูแลการป้องกันการติดเชื้อในช่วง 7 วันแรกสำคัญมากเลยค่ะ คนไข้เนี่ยห้ามโดนน้ำบริเวณแผล และห้ามแคะ แกะ เกาหรือทาแป้งบริเวณแผล เพื่อป้องกันการติดเชื้อนั่นเอง และห้ามเปิดแผลก่อนที่จะมาพบแพทย์ค่ะ แต่ถ้าหากผู้ป่วยเนี่ยที่จะได้รับเข้าทำ MRI นะคะ ควรที่จะรีบแจ้งแพทย์ก่อน เพื่อให้ทางบริษัทเนี่ยมาปรับเครื่อง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเอง จะระบุว่าสามารถเข้า MRI ได้แล้วก็ตามค่ะ การติดตามอาการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ควรที่จะมาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง เพื่อประเมินการทำงานของเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากคนไข้เนี่ยมีอาการเวียนศีรษะ หน้ามืด ใจสั่น เป็นลมหมดสติ หรือว่ามีอาการสะอึกเป็นจังหวะตามการเต้นของหัวใจ หรือบริเวณแผลของคนไข้เนี่ยมีรอยถลอก ปวด บวม แดง ร้อน ก็ควรรีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ สุดท้ายท่านจะได้รับบัตรประจำตัวผู้ป่วย และคู่มือการดูแลตนเอง อย่าลืมศึกษาคู่มือ และพกบัตรติดตัวเสมอนะคะ ปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยค่ะ